สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับอะไรคือสัญลักษณ์ของร้านนี้ก็นี่ครับ
นี่ค่ะ <chuckles>
โทนี่คาเฟ่นะครับ เราก็มาแอบอัดคลิปอีกคลิปหนึ่งก่อนกลับบ้านแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะอาจารย์เจี๊ยบช่วยมาเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเพื่อนคุณไปเจอส้มหล่นอะไรมาคำว่าส้มหล่นเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยไหมกับชีวิตคนส้มหล่น
ไม่ค่ะอาจารย์แต่ว่าวันนี้เราจะเก็บส้มที่หล่นตรงนั้นน่ะ มาเป็นโอกาสของเราหรือเปล่าเก็บมากินไหมหรือจะปล่อยผ่าน
คือส้มหล่นนี่หมายถึงโชคนะครับโชคที่มันมาโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัว
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
สำหรับผมแล้วในยุค 90 ผมมองว่า ส้มหล่นนั้นหมายถึงพี่หนุ่ยอำพลลำพูนครับเพ
<laughs> คนละเรื่องเลยอาจารย์
ราะมีเพลงส้มหล่นด้วย
<chuckles>
<laughs> อ่ะโอเคส้มหล่นนี้หมายถึงดวงแล้วกันดวงโชคชะตามาลิขิตให้เขาต้องเปลี่ยนแปลงมีโอกาสใหม่มาเป็นยังไงครับเพื่อนคุณ
ค่ะ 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 เพื่อนเพื่อนเจี๊ยบนะคะทำงานเป็นสายสอบบัญชีค่ะอาจารย์
ครับ
ตรวจสอบบัญชีอยู่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาหลังจากเรียนจบเนี่ยทำสายสอบอย่างเดียวเลยนะคะ10
ครับ
ปีละ
อืม
แล้วทีเนี้ยวันหนึ่งนะคะมีคนมาชวนบอกว่าเนี่ยมีกิจการเนี่ยเปิดใหม่นะ ชวนไป นั่งเป็นตำแหน่งผู้จัดการทางฝั่งการเงิน แล้วมี
อืม
requirement มาว่าคุณต้องวางระบบด้วยนะ และเห็นว่าเพื่อนเจี๊ยบเนี่ยสามารถวางระบบได้ก็เลยชวนค่ะอาจารย์ ทีนี้ตัวเพื่อนเจี๊ยบก็เลยบอกว่าฉันจะไปดีไหม
เพราะเพื่อนคุณอ่ะกำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงพอดี
ใช่ค่ะ
กำลังอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอยากจะเปลี่ยนไปอยู่ในที่ที่ใหม่แล้วเพราะคิดว่าที่เก่าไม่น่าจะทำให้ตัวเองรุ่งมากไปกว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นได้หรือมันไม่รุ่งเพียงพอกับความสามารถที่เขามีอยู่ความสามารถของเขาอะเยอะเขาควรจะต้องได้ไปกว่านี้แล้วก็มีคนมาชวนให้เขาได้ไปในสิ่งที่มันน่าไป
อ่ะ อ่าฮะ
อ่า
ใช่ค่ะทีนี้เขาก็เลยมาถามว่าฉันควรจะไปดีไหมฉันจะทำได้หรือเปล่าแต่ฉันคิดว่าฉันทำได้นะแต่ฉันก็ยังติดภาระผูกพัน
อืม ครับ
อยู่ที่เก่าอยู่ด้วย
ครับ
บางเรื่องอะนะคะที่มันไม่สามารถที่จะตัดแล้วออกไปได้เลยเจ๊เลยบอกว่ามันไม่มีวิธีอะไรที่ตัดไม่ได้
ครับ มันตัดได้หมดแหละถ้าเกิด
มันตัดได้หมด
คุณต้องการจะเปลี่ยนแปลงคุณต้องตัดอะ
ใช่ค่ะตัดบางอย่างได้ทุกอย่างเอามานั่งจับเข่าคุยกันแล้วคุยกันเลยว่าจะหาทางออกร่วมกันยังไงดี
ร่วมทางร่วมกันกับใคร
นะคะ ร่วมกันกับที่เก่าที่เก่า
สามี อ๋อที่เก่าโอเค
<laughs> ที่เก่าค่ะว่ามันติดปัญหาเรื่องอะไรอยู่หรอแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ต่อไปยังไงนะคะ
เพราะเราจะไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เราจะได้ส่งถ่ายงานให้กับคนเก่าทำต่อได้
ถูกค่ะอาจารย์ทีนี้ถ้าเกิดวันนี้เพื่อนของเจี๊ยบไม่ตัดสินใจที่จะโหวตตัวเองแล้วไปอยู่ในตำแหน่งใหม่ ตอนนี้อายุ30กว่าละ
ครับ
เมื่อไหร่หรอจะมีคนมาชวนไปอยู่เป็นแบบนี้อีก
อืมครับใช่ใช่
อ่าแล้วเมื่อไหร่ที่ว่านั้น แก่แล้วนะ
อืมคือโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยและบางครั้งโอกาสมาแต่เราไม่พร้อมแต่ตอนเนี้ยโอกาสมาแล้วคุณพร้อมแต่คุณติดเงื่อนไขกับที่เก่าเท่านั้นคุณต้องเคลียร์จุดที่มันเป็นปัญหาตรงนี้ให้ได้คุณถึงจะไปได้อย่างสบาย
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ด้วยอายุด้วยความรู้ความสามารถแล้วพร้อมทุกอย่างเลยที่จะไปนั่งในตำแหน่งนั้น
ครับ
แล้วเจ๊ก็เลยบอกว่าความรู้บัญชีความรู้งานสอบบัญชีพวกเนี้ยเพื่อนเจ๊เนี่ยแน่นอยู่แล้วค่ะอาจารย์ตัวก็แน่น
อ่ะแล้วที่ใหม่ให้รายได้ดีหรือให้โอกาสกับชีวิตเขาดีมากกว่าที่เดิมไหม
หนึ่งค่ะรายได้ดีขึ้น
อ่า
เรื่องที่สองมีเวลาว่างเยอะขึ้น
อืมโอ้ก็พอแล้วนะแค่เนี้ย
แต่ ใช่ค่ะอาจารย์
<laughs>
แล้วก็เรื่องที่สามเจี๊ยบเลยบอกว่ามันยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้แกไม่มี
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดผมจะไม่รู้เลยอะไรเรื่องอะไร
เรื่องของการบริหารจัดการเพราะว่าคุณไม่เคยไปอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าคุณยังไม่เคยบริหารจัดการลูกน้องเลยเพราะนั้นวันนี้ไปปุ๊บไปเอาประสบการณ์ไปเรียนรู้งานชอบไม่ชอบค่อยว่ากัน
อ๋อ อืม อืม
แต่สิ่งที่จะต้องมีเพิ่มขึ้นคือด้วยอายุเราแล้วเราควรนั่งเป็นผู้บริหารแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้หากอยู่ในตำแหน่งเก่าคุณไม่มีสิทธิ์บริหารงาน
อืม ครับ
เจ๊ก็เลยบอกไปว่า ทุกคนหลายๆคน มีความรู้ความสามารถกันหมดเลยแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนกันก็คือการบริหารนี่แหละ
ครับ
ดังนั้นลองไปดูดีไหมว่าแกจะสามารถบริหารงานได้จริงหรือเปล่านะคะไปลองแล้วก็ไปวางระบบให้เขาด้วยไปเซตระบบขึ้นมาถ้าทำได้มันก็เป็นความภาคภูมิใจของเรามันคือประสบการณ์ที่มันหาจากที่ไหนไม่ได้แล้วลองไปเลย
ครับ
แล้วเพื่อนเจ๊ก็เลยโอ้โหขอบคุณมากเลยเพราะฉันถามมาหลายคนเลย
อืม
ทุกคนบอกว่าอย่าไปเลยมันเสี่ยง
ใช่ครับเพราะเขามี fixed mindset ไงแต่คุณมี growth คุณมี growth mindset แต่คุณไปคุยกับ fixed mindset บางทีไอ้ growth mindset คุณอาจจะเปลี่ยนเป็น fix ได้ดังนั้นคุณควรจะต้องแตกไปหาความคิดของคนอื่นบ้างอย่าไปคิดกับคนกลุ่มเก่าของคุณมากนัก
ก็คือเพื่อนร่วมงานที่อยู่ที่เดิมเนี่ยอย่าไปเลยมันเสี่ยงที่เนี่ยได้เงินแน่นอนแล้วแกก็ทำงานแล้วถนัดด้วยถ้าเกิดแกไปทำสิ่งใหม่ถ้าเกิดแกทำไม่ได้ล่ะจะทำยังไงเจ๊ก็เลยบอกว่าเธออย่าไปคิดแค่นั้นมันต้องทำได้สิคนอื่นเขาทำได้ เราก็ต้องทำได้และเธอคิดว่าเธอทำได้ไหมเขาบอกทำฉันทำได้อ่ะทำได้แล้วทำไม
เราก็ทำได้ เออ
ไม่ตอบรับโอกาสนั้นล่ะ
ใช่
รีบ
ไหนๆเขาก็ให้โอกาสคุณได้โชว์ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดคุณอยู่ที่เดิมคุณอาจจะไม่ได้โชว์ในจุดของการเอาความรู้มาบริหารจัดการเพราะว่าคุณจะต้องรอหัวหน้าคุณที่เขาออกไปแล้วคุณถึงจะได้ขึ้นคุณถึงจะได้บริหารแต่ถึงตอนนั้นคุณก็อายุเยอะแล้วอ่ะทำไมคุณไม่ออกมาตั้งแต่ตอนเนี้ยที่ยังอยู่ในวัยแบบวัยรุ่นตอนปลายและกระโจนมาเพราะเขาให้โอกาสคุณในการบริหารเขารู้นะว่าคุณไม่เคยบริหารแต่เขารู้ว่าคุณมีความสามารถในด้านปฏิบัติ
เออ
แล้วคุณสามารถที่จะเรียนรู้บริหารได้
ใช่ค่ะ
ก็รีบไปเป็นผู้บริหารตั้งแต่ยังสาวๆอยู่เพราะอะไรเพราะตอนที่คุณเข้าไปเป็นผู้บริหารตอนแก่เนี่ย
ใช่
คุณลำบากแล้วนะเพราะคุณก็แก่แล้วแล้วคุณจะบริหารจัดการก็ลำบาก คือคนเราส่วนใหญ่เนี่ยมักจะให้โอกาสกับคนที่ยังเป็นหนุ่มสาวอยู่อะ
ในวัยนี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้ว
ในวัยนี้ใช่ดังนั้นโอกาสแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณได้โชว์ความสามารถในการเป็นฝ่ายบริหารเป็นผู้ที่
อืม
บริหารคนอื่นการจัดการต่างๆเนี่ยคุณสามารถเอามาพัฒนาต่อได้
ค่ะ
ควรไปนะแนะนำว่าควรไป
โอ้ยควรไปอย่างยิ่งเลยค่ะ
อืม
ค่ะใครที่มีโอกาสแบบนี้เข้ามาแล้วมาดูคลิปนี้นะคะว่าเหมือนตัวเองเนาะก็อย่าลืมตัดสินใจที่จะลองเปลี่ยนสิ่งใหม่ดูบ้างนะคะและต้องมองว่ามันคือโอกาสมันคือประสบการณ์ค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็ผมมีอีกนิดนึงนะฮะตอนจบคือผมเคยเล่าให้อาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะที่มหาลัยแห่งหนึ่งฟังสมัยที่ผมไปเป็นวิทยากรนะฮะก็เขามาต้อนรับผมแล้วก็ได้มีโอกาสคุยกันเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะอยู่ฝ่ายบริหารผมก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากอยู่ฝ่ายบริหารนะแปลว่าคุณจะเป็นฝ่ายปฏิบัติไปตลอดชีวิตเหรอแต่วันหนึ่งเนี่ยที่คุณอายุเยอะคุณจะไม่มีแรงปฏิบัติได้เยอะเหมือนสมัยที่คุณยังร่างกายแข็งแรงนะ
ค่ะ
ดังนั้นคุณควรจะต้องเอาความรู้ปฏิบัติเนี่ยแล้วไปฝึกบริหารซะเพื่อวันหนึ่งที่คุณแก่คุณไม่ต้องใช้แรงงานแรงกายเยอะและไม่ต้องปฏิบัติหนักแต่คุณเอาไอเดียเอาประสบการณ์เอาความรู้ทักษะของคุณเนี่ย ไปบริหารไปสั่งลูกน้องไปสอนเขาให้เขาทำงานแทนเพราะในตอนนั้นที่คุณแก่คุณไม่มีแรงคุณต้องเอาแรงของเขา ดังนั้นคุณก็ต้องเอาความสามารถของคุณไปยัดที่เขาก็คือนั่นหมายความว่าคุณต้องฝึกบริหารตั้งแต่เด็กเพราะตอนที่คุณอายุเยอะขึ้นคุณก็จะบริหารจัดการงานและคนได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะคนที่จะได้เงินเดือนสูงๆทุกคนเป็นนักบริหารทั้งหมดเลยไม่มีใครเป็นผู้ปฏิบัติแล้วได้เงินเดือนสูงนะมันน้อยคนที่เป็นนักปฏิบัติแล้วได้เงินเดือนที่สูงนะคะหมายถึงว่าระดับล่างอะนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเมื่ออายุได้ถึงปุ๊บเนี่ยขึ้นบริหารทั้งหมดเลยค่ะนะคะดังนั้นหากมีโอกาสเข้ามาที่จะให้เราไปบริหารให้ตอบรับโอกาสนั้นเลยค่ะ
และส้มหล่นไม่ได้หล่นบ่อยครับเพราะมันไม่ได้หล่นบ่อยดังนั้นคราวนี้ที่มันหล่นคุณควรจะต้องรีบเก็บซะ
ค่ะ